ไปกันต่อดีกว่านะฮะกับคอนเทนต์ที่บอกว่าราศีไหนในปีนี้นะฮะ ที่ยังต้องโสดสนิทศิษย์ส่ายหน้ากันอีกต่อไปนะฮะ
ค่ะ ก็มี3ราศีที่เด่นๆนะคะ ที่จะดูแล้ว อยู่แบบสันโดษ
จ้ะ
อยู่แบบว่าเป็นโสดดีกว่า
อื
อะไรประมาณนี้นะคะ ก็คือราศีแรกคือราศีกุมค่ะ
ม ราศีกุมนะครับ
ราศีกุมออกแนว ไม่ใส่ใจหรือไม่สนใจอาจจะไม่ได้โฟกัสเรื่องของความรักหรือ
อืม อื ม
ถ้ามีเข้ามาก็จะไม่ถูกใจ
ครับ ก็ช่างเลือกได้ไหมฮะหมอเชอร์อันนี้
ใช่ได้ค่ะ ก็คืออาจจะไม่สนใจไม่ถูกใจ พอไม่ถูกใจก็ไม่เปิดโอกาส
ครับ อืม
ก็ เลยทำให้ยังโสดอยู่นะคะยังอยู่คนเดียว
ครับ
แบบสวยๆหล่อๆไป
อ่า
ไม่ต้องรีบร้อนค่ะถ้ายังไม่ถูกใจก็ไม่เป็นไรนะคะ
ครับ
ก็อยู่เป็นโสดไปก่อน
อืม ราอันนี้คือราศีนี้
เป็นราศีกุมค่ะ
ราศีกุมนะครับอืม
ราศีกุมนะคะ และราศีต่อมานะคะที่มีแววโสดนะคะ แต่โสดแบบอาจจะชอบความสันโดษนะคะ
ครับ อืม
หรือชอบการอยู่คนเดียวนะคะ
ครับ
ชอบปลีกวิเวกนะคะก็คือราศีตุลค่ะ
ครับ ครับ
ราศีตุลได้ไพ่ Hermit หรือไพ่ฤาษี จริงๆตามหน้าไพ่เราก็ดูออกแล้วเนาะ ไพ่ฤาษีนี่ก็จะเป็นผู้ทรงศีล
อืม ครับ
ก็จะเป็นคนที่ โฟกัสเรื่องของหน้าที่มากกว่าโฟกัสเรื่องงานมากกว่า
อื ม
หรือไม่โดดเด่นเรื่องของความรักนะคะ
ครับ
เพราะฉะนั้น
อื ม
เรื่องของความรักของคนเกิดราศีตุลในช่วงนี้
ครับ
ออกแนวโสดสนิทศิษย์ส่ายหน้าค่ะ
แน่นอนนะฮะโอ้ครับผม
แน่นอนค่ะ และอีกหนึ่งราศีคือราศีธนูค่ะ
ครับ
ราศีธนูนี่ไพ่พระ
อ่า
นี่ไม่ได้ไปบวชใช่ไหมคะ
ครับ นี่ใบบัว
ราศีธนูออกแนวเหมือนกับ ไม่อยากผูกมัดผูกพัน
<laughs> อ่า
ไม่อยากยึดติดหรือครอบครอง
ครับ
หรือไม่อยากให้ใครมาครอบครองหรือไม่อยากวุ่นวายเรื่องความรัก
ครับผม
ก็ออกแนวมีความสุขกับการอยู่คนเดียวมากกว่านะคะ
อืม ครับผม
ก็เลยถือว่า3ราศีนี้เป็นราศีที่มีแววจะโสด
ครับ โสดสนิทศิษย์ส่ายหน้าครับคุณผู้ชมครับก็คือราศีกุม
นี่ ใช่ค่ะใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ราศีกุมราศีตุลและราศีธนูค่ะ
ครับ เย้ขอแสดงความยินดีนะครับว่าคุณต้องโสดข้ามปีไปอีกปีหนึ่งนะฮะ <laughs> เอ๊ะแต่บางคนหมอเชอถ้าสมมติว่าบางคนอ้าวหมอเชอคะตอนนี้มีกำลังมาดูอยู่มาจีบอยู่
ค่ะ
ถ้าเราอยู่ในสามราศีนี้เราต้องยังไงดี
ไม่ต้องรีบ
อ๋อ
ไม่ต้องรีบ อันนี้เป็นแนวทางนะคะ
ครับ
แต่ถือว่าถ้าคน3ราศีนี้แสดงว่าคุณไม่ต้องรีบร้อนในเรื่องของความรัก
อืม จ้ะ อืม
ถ้ามีเข้ามาดูใจกันไปนานๆใช้เวลาในการดูใจ
ครับ
เพราะว่า
อืม
ถ้าเริ่มไวอาจจะจบเร็ว
อื
นะคะ ค่ะ
มครับก็ระมัดระวังกันนะฮะ
ค่ะ
เตรียมดวงของคุณให้พร้อม True ID ร่วมกับแอปพลิเคชันดวง 360 มอบความสุขส่งท้ายปี ไลฟ์สดดูดวงฟรี 9 วัน กับสุดยอดนักพยากรณ์ชื่อดัง ชั้นแนวหน้าของเมืองไทย กับแคมเปญเช็คดวง 360 องศา ดวงเด่น ดวงดัง ปังก่อนใคร ติดตามรับชมรายการได้ทางช่อง ID Station บนแอปพลิเคชัน True ID Facebook True ID และดวง 360 ทุกวันจันทร์เวลา 18 นาฬิกาเริ่ม 22 พฤศจิกายน 2564 เป็นต้นไป